เพื่อนกับเพลงมีเพลงเป็นเพื่อน เพื่อนเคยพร่ำย้ำเตือนให้เรามีเพื่อนและเพลงปลอบใจ กลุยครางบรรเลงเสียงเพลงบ้านเหนือบ้านใต้ ช่วยกล่อม จิตใจให้ถูกใจสาวต้องเล่าดวงเดือน โอ้ละเนอ เมื่อเธอเศร้าใจ เพลงจะสื่อความหมายให้ผ่อนคลายลบล้างลางเลือน เมื่อยามสิ้นหวัง ให้ฟังเสียงเพลงเป็นเพื่อนย้ำติดใจเตือนว่าอย่าลืมเลือนละเลยเลิกลา เสียงเพลงแววเจ้าลืมแล้วสินอ เจ้า ใช่ไหมวันนั้นทิ้งกันให้รอ กี่ครั้งก็ยังไม่พอให้พี่มารอแล้วก็ไม่มา พี่มาขอทวงสัญญาอยากให้แก้วตาเจ้ามาร้องเพลง
เพื่อนกับเพลง
โอ้ย
นะ
อะไร
เป็นไรเนี่ยคุณเพื่อน วนอยู่นั่นแหละ
แกว่าเพนเขาอยู่ข้างในปะวะ
เฮ้ย วนงี้นึกไม่คิดอะไรไม่ออกหรอกนี่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศวนกลับวนกลับ วนด้านนี้วนซ้ายวนซ้าย
วนซ้ายเหรอ
อ้าววนไวๆไวๆเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแขกกลับ วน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 
เฮ้ย วนซ้ายนี่มันคุ้นๆนะ
วนเลยวนให้ครบ3 รอบแล้วขึ้นเมนเผาเลยไป
อุ้ยจะบ้าแล้วไม่ใช่งานฌาปนกิจ เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไรนักหนาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ฉันว่าเพนเขาต้องอยู่ข้างในแน่ๆเลยวะ ทำไงดีอะ ถึงจะรู้ว่าเขาอยู่ไหนเปล่า
น้องเพน
เฮ้ย
เพน
ไปเรียกได้ไงเล่า
เอาจะได้รู้ไงว่าอยู่ไม่อยู่ไง
แม่พุ่มอยู่ข้างใน
โอ้ยมัวแต่อ้อมเสียเวลาจะถามอะไรก็ถาม
แม่พุ่มอยู่ข้างในทำไงล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่เปล่า
อืม
โธ่ไม่ถามสมองอันปราดเปรื่องของไอ้เพชรวะ นี่เอางี้ง่ายนิดเดียว
ทำไง
ลองร้องเพลงคู่ดิ ถ้าน้องเพนเขาอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาร้องตอบกลับเองอะ
เพลงอะไรแล้ว
ปะโธนึกอะไรได้ก็ร้องไป
ร้องเลยเหรอ
เออ ก็ไอ้บ้า
พอ
จะไปชวนเขากรวดน้ำไงเล่า
ทำเพลงอะไรแล้ว
หลวงพ่อคูณจะตอบได้ไหนเล่า เพลงใหม่ โอ้ย โธ่จะมันร้องให้เด็กช่างกลมาตีอยู่ไงเนี่ย
เอาไงเล่า
เพลงที่มันคลาสสิกคลาสสิกโรแมนติกเราร้องเพลงให้ผู้หญิงเขาเคลิบเคลิ้มเนี่ยมันต้องมีการกล่อมอารมณ์เอาแบบหวานหวานซึ้งซึ้งชวนร้องตอบสมองโอ้โหนี่สมองคนละเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมันน้อยมากเลย ไม่ใช่อ่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นเพลงขี้แน่ๆเลย
ดีอุดจมูกรอเลยงั้นอ่ะ เพลงคู่
เออ ช่วยกันหน่อยสิ เพลงคู่ใช่ป่ะ
ไง
เพลงนี้เลยฉันเคยร้อง
ไปกินอะไรมาเนี่ย เสียงขึ้นจมูกตลอด
ก็ไอ้ผ้าผืนเมื่อกี้แหละ โอ้โหแพ้เนี่ย
อ๋อ ภูมิแพ้
เออผ้าสไตล์เกาหลีอะไรไม่รู้
นึกว่ามานาสิกใส่อยู่ไง
เอางั้นเลยเหรอ
เพลงคู่หวานหวาน
อยากจะมาชวนน้องร้องเพลงรักฝากกัน เพ้อรำพันจากใจ
ใช่เพลงรักที่ไหน นั่นมันคือเพลงร้าย
แล้วไง
ที่ทำลายใจหญิง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงมีโบนัสด้วยทีหลังมีโบนัสด้วย
ต่อเลยได้ไหม เอาเลย คุณไปคิดฟังใคร ใหญ่มาคิดแค้นเคือง เรื่องมันเรื่องไม่จริง
ร้ายจริงนะผู้ชาย ร้องเพลงรักที่ไร
อยู่
เธอทำร้ายทุกสิ่ง
เห็นไหมเล่า
ไม่เห็นแต่ได้ยิน
เสียงเพน
เอานี่
อยากให้เรารักกัน
นั่นแหละเรื่องสำคัญ
สงสัยร้องนานเสียงแหบ
เจ้าอย่าพลันใจน้อย
ไม่น้อยเว้ยไม่มีใจ
ดวงเดือนจะเคลื่อนคล้อย
เดี๋ยวหัวแกจะหลุดลอย
เฮ้ย เสียงเพนหรือเปล่าวะ
ยังถามอีกเหรอ ห้าวขนาดนั้นน่ะ ยังไงก็ไม่ใช่น้องเพน
แล้วใครวะ
กู
นั่นแหละ
เสียงกู
แม่พุ่ม ว้าว
อะไรของคุณพอสเนี่ย ให้มารอแต่ละที่วังเวงทั้งนั้นเลย โอ๊ย นี่อีกนานไหมเนี่ย
เออเออ
เป็นอะไร
เพื่อนกับเพล
ใครเนี่ย
ง มีเพลงเป็นเพื่อน
มิสเตอร์บี
โอ๊ย
เพื่อนเคยพร่ำย้ำ
มิสเตอร์บีน
เออ
เตือนให้เรามี
โอ้
เออ
เพื่อนและเพลงปลอบใจ
ขอสักเพลงสิคะ ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
กลุยครางบรรเล
ได้ยินไหมว่าอะไร
ง เสียงเพลงบ้านเหนือบ้านใต
มิสเตอร์บี
้
ทำไมหน้า
ช่วยกล่อม
เหมือนพี่เป้าเหรอคะ
มิสเตอร์บีนครับมิสเตอร์บีน
จิตใจ ให้ถูกใจสาวต้องเล่า
อ๋อ แล้วเป็นอะไรคันเหรอคะ
มิสเตอร์บีนครับ
ดวงเดือน
เนี่ยคะตลก
โอ้ละเนอ
ใช่ครับ
อ๋อที่คุณพาเขาบอกว่าชอบผู้ชายตลก
เมื่อเธอเศร้า
นี่ก็คือตลกมิสเตอร์บีน
ใจ เพลงจะสื่อความหมาย
มันตลกตรงไหนอะคะไม่เห็นตลกเลยอะ
ตลกตัวไหนนะครับ
ให้ผ่อนคลายลบล้าง
เออไม่เห็นตลกเลยค่ะ
เราดูนะครับ
ลางเลือน
เออ
เมื่อยามสิ้นหวัง ให้ฟังเสียงเพลงเป็นเพื่อน
เริ่มตลกแล้วค่ะ
ย้ำจิตใจ
เออ
เฮ้ยดูน่ารักดีนะคะ
เตือนว่าอย่าลืมเลือน
พร้อมพร้อมพร้อมเลยนะครับ
ละเลยเลิกล
เออค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจีบกันเลยนะครับ
า
จิบเลยค่ะ
เสียงเพลง
สมมติผมเป็นคุณพานะครับ
แวว
เข้าไปครับ
เจ้าลืมแล้วสินอ
อ้าว อ้าว ไปไหนคะอ๋อตอนนี้เป็นพาอ๋อเป็นคุณพาอยู่ค่ะ
เดินเข้าไปครับ
อ๋อ ตลกจริงๆด้วย
เจ้า ใช่ไหม
เออ
วันนั้นทิ้งกันให้รอ
นี่มิสเตอร์บีนหรือมนุษย์ค้างคาวนะมันจะมีจมูกแหลมขนาด
กี่ครั้งก็ยังไม่พอให้พี่มารอแล้วก็ไม่มา
คุณพาครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มาขอ
สวัสดีครับคุณพาครับ
ค่ะ
ทวงสัญญา
คุณพา
อยากให้แก้วตาเจ้ามา
พอจะว่างไหมครับ
อ๋อพอจะว่างค่ะ
ร้องเพลง
คุณพาว่างเหรอครับ
ว่างค่ะ อ้าว ไปไหนอะคะ
อ๋อเรียกไปแล้วครับขอโทษครับ
อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวคุณพาพอจะว่างไหมครับวันนี้ครับ
พอจะว่างค่ะ
เพื่อนกับเพลง
ถ้าคุณพาไม่รังเกียจ
มีเพลงเป็นเพื่อน เพื่อนเคยพร่ำย้ำเตือนให้เรามีเพื่อนและเพลงปลอบใจกลุยครางบรรเลงเสียงเพลงบ้านเหนือบ้านใต้ ช่วยกล่อม จิตใจให้ถูกใจสาวต้องเล่าดวงเดือน โอ้ละเนอ เมื่อเธอ